ส่องคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับพายุปาบึกที่ได้เข้าพัดถล่มใส่ภาคใต้ของไทย ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ขอส่งแรงใจไปให้พี่น้องชาวใต้ทุกๆคนด้วยนะครับ สู้ๆกับวิกฤตครั้งนี้นะครับ ขอให้ผ่านไปด้วยดี ให้พี่น้องชาวใต้ปลอดภัยทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามารู้จักกับพายุลูกนี้สักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งพายุปาบึกนี้นะครับเป็นคำในภาษาลาวนะครับ ทุกปีก็จะมีการหยิบยกชื่อที่ได้เสนอมาของแต่ละประเทศนะครับ ของเราก็ได้ถูกเลือกไปปีที่แล้วนะครับ ชื่อว่ามังคุดครับ ก็จะเป็นพายุที่มาประจำทุกปีนะครับ แล้วแต่ว่าปีไหนจะแรงหรือจะเบานะครับ ปีนี้ค่อนข้างจะแรงหน่อยเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พี่น้องชาวใต้นะครับ เอาละเราไปฟังความคิดเห็นชาวโลกกันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ขอให้ปลอดภัยทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้ปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ต่อมาครับ ช่างเป็นเด็กที่น่ารัก พระเจ้าอวยพรเขาและทุกคน คอมเมนต์ต่อไปครับ พี่สาวของฉันอยู่เมืองไทย ถ้าอยู่ภาคอื่นของประเทศไทยก็คงไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าแค่ฟ้าครึ้มเฉยๆเนาะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ภาคใต้ของประเทศไทยได้รับผลกระทบ ช่วยดูแลผู้คนด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ความปรารถนาดีของฉันส่งไปให้มุสลิมทั้งหมด คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นข่าวเศร้าแต่นักข่าวช่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดมาครับ มันน่ากลัวมากจากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็กที่น่ารัก หวังว่าพวกคุณจะปลอดภัยและได้เดินทางกลับบ้านเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เพราะภาวะโลกร้อนมันจะหนักขึ้นทุกๆปี คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับคนไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมสุนัขที่น่าสงสารตัวนี้ถึงถูกทอดทิ้งไว้ มันทำให้ฉันปวดใจ คอมเมนต์ต่อไปครับ ส่งกำลังใจไปสู่ผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ อยู่อย่างปลอดภัยนะคนไทย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของภาวะโลกร้อน คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำความสะอาดแนวชายฝั่งโลก โครงการไวแลนด์ และเพื่อการลดประชากรในวาระ สองพันสามสิบ การปรับโครงสร้างและการย้ายถิ่นฐานของโลกและผู้คน คอมเมนต์ต่อไปครับ โลกของเรานั้นร้ายกาจมาก นั่นเพราะจากบาปและไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้อยู่ในพายุ สวดภาวนาให้ผู้คนออกไปจากที่นั่นด้วยความปลอดภัย comment ต์ต่อไปครับคนไทยเป็นคนดีฉันชอบพวกเขามากและสนุกกับการเยี่ยมชมประเทศของพวกเขาเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารมวยไทยและการทำสมาธิขอให้พวกเขาปลอดภัยทั้งหมด comment ต์ต่อไปครับพายุนี้จะทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทางเพศของพวกเขามันมาอีกแล้วกับพวกซุ้มปอบเนี่ยปวดหัวกับมันอีเลียวะ comment ต์ต่อไปครับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่ควบคุมไม่ได้เหรอ comment ต์ต่อมานะครับหากสาวประเภทสองต้องการที่พักมาบ้านของฉันได้นะ <laughs> น่านี้ comment ต์ต่อมาครับเกิดจากภาวะโลกร้อนฉันจะสวดภาวนาเพื่อคนไทยด้วยความนับถือ comment ต์ต่อไปครับประเทศไทยเป็นเกย์หลายคนเป็นโสเภณีและมีขโมยมากมายมันมาอีกแล้วไอ้พูดแบบเนี้ยพูดพูดแซะประเทศไทยเพื่ออะไรเพื่อให้แบบคนไม่อยากมาเที่ยวอะไรประมาณนี้มึงคิดผิดแล้วไม่เห็นมีใครมาตอบมึงเลยไม่มีใครกดไลค์มึงด้วย และก็มาถึงcomment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับไปฟังกันเลยนะครับฉันหวังว่าคนไทยจะรอดพ้นจากอันตรายจากพายุนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับพายุปาบึกที่ได้เข้าพัดถล่มใส่ภาคใต้ของไทยนะครับ ก็อยากบอกว่า พี่น้องชาวใต้นะครับสู้ๆกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เนาะเรื่องแบบนี้มันก็เกิดทุกปีแล้วก็ อาจจะมีความรุนแรงบ้างในแต่ละปีเนาะก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับสู้ๆกันต่อไปเนาะชีวิต ของคนเราก็ยังต้องสู้กันต่อไปครับผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะส่งกำลังใจแล้วก็ส่ง บริจาคของนู่นนี่นั่นนะครับสักเล็กน้อยนี่ก็คง ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับในตัวของผมเนาะก็ อย่าเพิ่งท้อกับชีวิตนะครับ และก็ยังมีชาวโลกอีกมากมายนะครับที่เขาได้ส่งกำลังใจมาให้ พี่น้องชาวใต้ของประเทศเราด้วยนะฮะผมก็ขอสวดภาวนาและก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับคุ้มครองพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับและก็เพื่อนๆนะฮะอย่าลืมส่งกำลังใจส่งอะไรแล้วแต่นะฮะให้กับพี่น้องชาวใต้ของพวกเราด้วยนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกับ comment ต์เหล่านี้นะครับ comment ต์ใต้ล่างได้เลยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ